ว้าย เฮ้ยมันมา
ทำไมไม่ได้บอมมีจากไอ้ตัวนั้นน่ะ
อุ้ยน้องมาน้องมาวิ่ง
พ่อทำไมพ่อไม่จับไอ้ตัวนั้นน่ะ
โดนมันจะจัดการเอาติดอ้ายสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกมอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
คุณรู้ไหม
เกม เพเท้า
<laughs>
ไม่ใช่นี่เขาเขียนอยู่ Garten of Banban
อ๋อ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่า มีเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
เฮ้ย
เรามาดูกันว่า เด็กมันหายตัวไปได้อย่างไรก่อนจะไปฝากทุกคนอะไร
เฮ้ย
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้
ช่องอะไร
พ่อ กี พี่ ตาลเล่นเกม
โอเค เจอกันไม่ใช่เจอกัน
<laughs>
<laughs> ลวนหมดเลยไปดูกันเลยครับไปโอเคตอนนี้เหมือนเรา
ไป โอเคมาแล้ว
โอ
อุ้ย้ภาพเหมือนจริงมากเวอร์
โหมัน
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในนี่แหละ
คิดด้วยกันได้เหรอ
โรงเรียนบันบันนะครับ
เฮ้ยมันมีทางไปอยู่พ่อเนี่ยตรงนี้
มีทางไปใช่เราดูกันก่อนไหมโอ้ยนี่ชื่ออะไร
ลงไป
จัมโบ้จอสจัมโบ้จอสเหรอ
จัมโบ้จอร์จโหชื่อโคตรเฟี้ยว
จัมโบ้จอส
อันนี้เป็นบอลลูนโหถือว่าโรงเรียนนี้ตกแต่งนะครับ
อ๋อ
ถือว่าสวยงามเลยมี
พ่อ
ว่าไง
แต่มันไม่ใช่โรงเรียนของเรา มันเป็นของโรงเรียนของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย
ใช่
ใช่เห
มันจับ
หรอ
รอ
เด็กไป
ใช่หรอไอ้พวกเนี้ยนะ
ใช่เหรอ
ใช่
มันก็แค่
โอเค
เฮ
อาจจะเป็นแค่ตัวการ์ตูนหรือเปล่าใช่ไหม
้ ไม่ใช่จริงๆเรื่องจริง
ลองสำรวจในนี้ดูก่อน
พี่ตัง
ดูซิว่ามีอะไรบ้าง
คิดไว้ก่อน
มีปุ่มอ่ะ
มีประตู มีประตู
เพื่อส่องดูเพเท้าไหม
เปิดไหม ไม่ใช่เพลงทำอะไรบันบัน
ไม่ใช่เพทาวบันบัน มันเปิดไม่ได้อ่ะเหมือนว่ามันจะต้องใช้บัตรหรือเปล่า
ไม่เหมือนมันมีปุ่มอยู่นะไม่รู้คือปุ่มอะไร
บัดเพเดเสียงเทเทนะอาถา
กดได้ปะ
ปุ่มก็กดไม่ได้
เพ
โอ้
เฮ้ยผีไม่มาหลอกไอ้ทาเวลาเดี๋ยว
อะไรฟ้าๆน่ะ
เฮ้ยนี่ไงสีฟ้าๆเจอ
พูด
โอเคเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แล้ว อ๋อกดเก็บน่าจะเป็นบัตร
เอาไปเปิด บัตรของนี้
บัตรรูดบัตร
รูดบัตรโอเคสีเขียวคือ
เคยเขียวแล้วเปิด
โอเคเฮ้ย
หู
นี่
โดนเหรอ
โด
โหโดโคตรใหญ่
โอ้ย
นใหญ่มาก
น้องมินนี่
บินเหรอ
บิ
เอา
น
ต้องใช้สองแบตเตอรี่สองถ่านสอง
เอาแบตเตอรี่2 อัน
ถึง
ลองหา
ไป บินไป
แล้วไอ้ปุ่มนี้คืออะไรอ่ะ
แทงคอใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นรีโมทนะ
รีโมทไว้ไหม
ไว้บังคับ
บี
เออเหรอ
แล้วมัน
นี่ไงโอเค
มีซ้ายขวาด้วย
ถ่านหนึ่ง
มี1ชิ้นแล้วก็
ถาดสอง
หาอีกชิ้นหนึ่ง
ถาดสามถาดสี่
อยู่ไหนเด้อ
ถาดสีอะไรกีตาร์
เฮ้ยด้านไงเจอแล้ว
นี่อ่ะโอเคได้2ชิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอ้านี่ไงอุ้ยพอ
โห
โอ้โอเค
เก็บปุ๊บใช้งานได้ปั๊บเลยเหรอ
แล้วคือเล่นยังไงต่อ
คือเก็บจากตรงนู้นใช้งานได้ตรงนี้เลย
เชื่อมอัตโนมัติ
อุ้ยโดรนสวยมากทุกคน
โอ้ยมันแบบติดไฟด้วยอ่ะ
น่าจะแพงมากเลยนะโดรนอันเนี้ย
ใช่สวยมากเลย
ไปช้ามากเอาลงทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า
left mouse เหรอมือ
ลงทำไมอ่ะ
อ๋อเฮ้ยอันนี้คือรีโมทอ๋อเหมือนเราเรียกเหรอ อ๋อเรียกโดรนให้ตามเราอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ตามมาทางนี้เจ้าโดน
มันส่งสัญญาณอะไรสักอย่างหรือเปล่า
เจ้าโดนเอา
เอ้า
ไม่โดนแล้วสงสัยไม่โดนสัญญาณโอเคเหมือนจะต้องเหมือนจะต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับโดรนนะบังคับเหรอ
บังคับ ใช่บังคับให้มาหาเราอ่ะ
ปุ่มอ๋อนี่เอ้า
คืออะไร
อ๋อมีสัญญาณอยู่มันเหมือนขึ้นเสาสัญญาณเหมือนเครื่องนี้เลย
อ๋ออ๋อ
เอ้า
เอ้า
แล้วทำไมอ๋อบังคับให้โดนชนประตูเหรอเอ้า
เอ้ยใช่เหรอ
ชนอีกได้ไหม
ถึง
แล้วมันจะเปิดให้ไหมเนี่ย
อ้าว ผมว่าประตูมันน่ะเอ้ย
ค่ะ
อ๋อหรือว่า ให้โดน
โอ
ทาง้นี้เหรอ
ย โดนก็ไม่ฉลาดเลย
โดนมาทางนี้แล้ว
รู้ไม่รู้
พุ่งไป
ชน
ตรงนี้เหรอ
น่าจะใช่
ไปสิ
ไปเลยมันกำลังไปมันกำลังไป
โอเคเฮ้ย
โอเค แล้วไงต่อ
แล้วประตูเปิดเหรอ
ไป
เอ้าไม่เห็นเปิดเลย
ถึง
ไม่น่าใช่
หรือว่าต้องเปิด2อันอ๋อนี่อันนี้อีกอันนึง
อ๋ออ๋อ
แล้วทำไมการที่เราจะเปิดประตูโรงเรียนอนุบาลเราต้องใช้ปุ่มอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ
นั่นดิโอ้ยอ๋อไม่เปลี่ยนไฟด้วยเป็นสีด้วย
โอ้มีหลายสีนะ
มันโคตรสวยอ่ะ
แล้วมีสีดำไหม
ไม่รู้มีเนี่ยเห็นมีสีเขียวอยู่ติด
ที่
โอเค
โอเค
แล้วก็ไปหลายๆอัน
อ๋อ โอเคประตูเปิดทุกเอ๊ะ
เออ
ไอตัวนั้นเนี่ยที่มันขโมยเด็ก
เหมือนขโมยเด็กตัวนี้เหรอ
ใช่เหรอน่ากลัว
ใช่ไหมคะใกล้ๆดิ
เฮ้ย
เฮ้ยหายไปแล้ว
หายไปไหน
เฮ้ยพ่อลงห้องนี้ดิ
เนี่ยมันหายไปในเนี้ย
อุ้ยมืดมืดมากมืดที่สุด
แฮ่
นี่ห้องอะไรอ่ะ
เหมือนห้องเรียนเด็กอ่ะ
ห้องนะ
อ๋อห้องเด็กเอาไว้ให้แบบเด็กกับระบายทรงระบายสีอะไรแบบนี้เหรอโอ้ยถือว่าก็ตกแต่งได้สวยงามนะ
ใช่ใช่ สวยงามดีเลยดีเลยดี
น่าเรียนมากกีตาร์อยากไปเรียนที่นี่ไหม
ไม่อ่ะน่ากลัวมากกว่าไม่ใช่น่ารักอ่ะ
<laughs> ถ้าเรียนที่นี่อาจจะได้หายตัวไปเอ้าอันนี้มีอันนึง
ไม่อยากหายตัว
Naughty Corner คืออะไรอ่ะ
ให้มันกดเลยได้ไหม
เอา
เอ้า
โดนหาย
ไม่ทำไมตรงนั้นมันมืดจังเลย
โดน
โดน
โดนมานี่สิ มาหรือยังเจ้า
เอาโดนหาย
โดนหาย
โดน
เอา
เฮ้ยลองกดนี้ดูดิ โอ้ยเปิดได้
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยน่ากลัวนะ
อุ้ยสนามเด็กเล่นแต่ทำไมมันหลอนอย่างเงี้ย
นี่ไงตัวเนี้ย
เฮ้ยมีตัวนั้นด้วย
เฮ้ยไอตัวนี้ที่มันมาชะโงกหน้าดูเราเมื่อกี้นี่นะ
ใช่
เจ้านก
นกอีไข่
อีก๋อย ใช่นกอีก๋อยหรือเปล่า
อัน
ผมอ้าปากรอเลย
เฮ้ยมีภารกิจนะ
ต้องไปหาหกไข่เหรอ
นี้มัน
มันอะไร
นกฮูกใช่เหรอ
นกฮูกที่ไหนเล่ามันไม่ใช่ โอเค
เขาบอก
ไม่รู้อ่ะเห็นมี6เอกอ่ะน่าจะต้องหาไข่ป่ะ
ต้องหาไข่ให้ครบหกอัน
ไข่นก6ชิ้นกีตาร์พี่ตัน
อ่า ก็
กีตาร์รู้
2 4 6นี่ไงครบแล้ว
คนละ 2ลูกเหรอ
พ่อ
ว่าไง
กีตาร์รู้ว่าไข่นกอยู่ไหน
อยู่ไหน
มันอยู่ในต้นไม้
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เอา
อ๋อ
เดี๋ยวดูก่อน
นกมันก็ต้องฟักอยู่ตรงต้นไม้ไหมไอ้กีตาร์ความคิดดีอ่ะ
อ๋อ ไหนล่ะพ่อไม่เห็นจะมีเลย
แต่มันจะมีจริงหรือเปล่า
เฮ้ย
แต่ว่าพ่อจะบอกว่านกมันตัวใหญ่มันจะปีนขึ้นต้นไม้ได้เหรอ
มันก็บินไง
มันบินได้เหรอบินไหวเหรอตัวใหญ่มากเลยนะ
จริงตัวอย่างใหญ่เลยจะบินไหวแล้วนะ
เฮ้ยกลมๆเฮ้ยนี่ไง
อ๋อนี่
ไข่
โอเค
โห
โอเคเจอแล้วอันนึง
เฮ้ยได้หนึ่งแล้วอันนี้แหละคือไข่นก
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง เห็นไหม
เฮ้ยมีที่รูดบัตรว่ะ
ลองรุ่นดูลองรุ่นดู
เดี๋ยวลองขึ้นข้างบนดูนะ
อย่า
เดี๋ยวก่อน
โน้อย่าเพิ่งมานะ
เราต้องขึ้นเราต้องขึ้น
นกมันจะไม่มามันเป็นรูปปั้นมันเป็นหุ่น
มันเป็นรูปปั้นอย่างเดียว
อะไร
ดูดิ
มันไม่เป็นรูปปั้น
เมื่อกี้เราอาจจะตาฝาดก็ได้นะ
ไม่ได้ตาฝาดจริงๆเมื่อกี้
ไม่แต่มันก็ไม่ได้มีอะไร
โอเค แล้วไงอ่ะประตูอะไรเปิดอ่ะ
เดี๋ยวมันก็
เราขึ้นไปชั้นบนดิ
ชั้นบนมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
สไลเดอร์เอาลองดู
สไลเดอร์เหรอเฮ้ยลงไม่ได้อ่ะ
โอ้โหไม่ก็สนุกแล้ว
ไม่งั้นก็มันละ
สนุกเลยทีเนี้ย
เล่นทั้งวันเลย
นี่โอเคโดน
แล้ว
แล้วคือโดนไม่มา
จะ
ไม่มา
โดนมันหาหน่อย
โดนมาหาหน่อย เดี๋ยวไปดูก่อนโดนหาย
โดนหายละ
โดน
โดนไปไหนโดน
สงสัยจะไม่โดน
แกเรามาทางไหนทางนี้เหรอ
ใช่ไหนดูโดนก่อน
เอา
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 เฮ้ยเจ้าโดนหาย
เอา
โดนแกได้ยินเสียงฉันไหมห้องนี้ล่ะ
โดนหาย
เอา
เอาโดนหาย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนหาย
เกิดเรื่องราวลึกลับแล้วนอกจากเด็กที่หายไป
โดนก็หาย
โดนก็หายโอ้ยโดนอยู่นี่
โอเค
มานี่สิ
แกพ่อมาไม่เห็นเหรอ
มองไม่เห็น
ไม่แต่ก็มองไม่เห็นตอนแรก
มาทางนี้ รับทราบคำสั่งหรือยังอ๋อโอเค
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเร็วมาก
มาโคตรเร็วอ่ะ
ต้องเอาอันนี้ไปกด
แล้วคือกดเพื่ออะไรไม่เข้าใจ
เอาโดน
ว้าบโอ้โห
ปุ้ง
โอเคตอนนี้ใช้โดรนกด
เฮ้ยพ่อดูข้างล่างเจอใครนี่
ทำไมอ่ะ
เออ
อ๋อกดแล้วไข่ออกมาเลย
อุ้ยแสดงว่าเราต้องหาที่กดเยอะๆ
โอเคตอนนี้ได้ไข่กี่ฟองแล้วอะใครนับ
สองฟอง
สองฟองใช่ใช่ใช่
2ฟองเองเหรอ
เฮ้ย
น้อยมาก
ในเรือมีไหม
เนื้อ เฮ้ยมีเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
โคตรตึงอะ
3ฟองแล้ว เดี๋ยวลองไปใส่ดูก่อนไม่รู้3เอ้ยนี่ไงใกล้ๆเลย
โอ้ย
ลองใส่ดูก่อนนะนับนะ
เสีย หนึ่ง
1
สอง นั่นน่าจะอีก
2
สอง
นะมั้ง อีกนะ
สาม
3
สี
4
่ โอเคสี่
อ้าวไม่ครบ
ต้องหาอีกสองอัน
มีแค่4อุ้ยเรื่องไง
โห
เด่นๆเลยมองไม่เห็นได้ไงเนี่ย
เด็ดเด็ดไปสักอ่ะ
อันนี้ 5แล้วขาดอีกชิ้นเดียว
ห้า
เจ้าไข่นก
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขาใส่ก่อน
อ่าฮะ
หนึ่ง
โอเคเหลือชิ้นหนึ่งครับทุกคน
ต้ารู้ไหมว่าอยู่ไหน
แถวนี้ล่ะ แถวนี้ล่ะ
เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นเปล่าในสไลเดอร์อะ
ในสไลเดอร์เหรอเมื่อกี้มันลงไม่ได้นะสิสไลเดอร์อ่ะ
เรื่องส่องดูด้วย
เออลองส่องดูส่องอะไรปะ
ได้เดี๋ยวลองไปส่องดูก่อน
ก้มดู ก้มดูดิ
ไม่มีนะว่างเปล่าโบเบ๋
เออโบเบสกิบิเล่เลย
เลยอ่ะ เอ้ยอีกชิ้นหนึ่งไข่อยู่ไหน
มันอยู่ในปากมันหรือเปล่า
ไม่เราใส่ไปแล้วไงเอ้ยเอาตกใจหมด แถวนี้ล่ะชิงช้าของเด็กน้อย
หรือ
ไม่มีเลย
อยู่ ข้างในตูดมัน
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
ขึ้นได้ไหม
เฮ้ย อย่างเนียนอะ
แถวนี้ล่ะ นี่เราเล่นเกมซ่อนหาเหรอ
ซ่อนของซ่อนของ
แถวนี้ล่ะตรงไหนที่เรายังไม่ได้หา
มีเฮ้ยได้คิดว่าที่เรา ที่ยังไม่หาน่าคือ
ตรงไหน ข้างบนเหรอ
โอ้ย
ใช่
ข้างบนก็หาแล้วนะ
เออข้างบนก็หาทั่วแล้วนี่
เฮ้ย นอกจากเด็กที่หายไป
ไข่ก็หายไป
ไข่ก็หายไปด้วย อีกชิ้นหนึ่งล่ะ เฮ้ยหรือว่ามันจะไปอยู่ห้องอื่น
เอ้ยใช่เหรอ
หรือเปล่า
เฮ้ยแต่มันไม่ได้อยู่ห้องอื่นนะ
ถ้าไข่ส่วนใหญ่อยู่แต่ในห้องนี้นะคิดว่ามันน่าจะไป
เป็นไปได้มันก็ไม่น่าจะมีห้องอื่นอยู่หลังเจ้าตัวนี้หรือเปล่า ไหนดูที่ก้นสิ
ไม่น่าใช่
ชี้ ออกมาหน่อย
เฮ้ยออกมาหน่อย
เฮ้ย
เอ้ยเจ้าไข่
เฮ้ยหายากจริง
มันแอบเนียนมาก
บอก
แถวนี้ล่ะ
เอาเรียกโดนมาทำไมอ่ะ
มีไหม กดผิดจ้ะ
อะไรเอ๊ะเสียงอะไร
เสียงรถ
เสียงโดน พอกดเรียกโดนมาแล้วโดนน่าจะชนอะ
อ๋อ
ไหนดูโดนนี่โดนไปไหน
แถวนี้ล่ะ
มันอยู่ข้างบนเลยข้างบน
ไหนเขาดูโดนอยู่ข้างบนหน่อย
โดน
มันอยู่ข้างบนเหรอคิดว่า
เรียกมาได้เดี๋ยวรอดูมันมา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร แถวนี้เหรอเฮ้ยนี่ไง
นี่ไง
โอ้โหคุณตาดีมาก
นี่ไง โอ้โห
โอเคไข่ใบสุดท้าย เอาไปใส่ไข่ลงไปในปากนก
แล้วจะมีอะไรอ่ะ
ตอกไข่ใส่ในปาก
มีอะไรพ่อก็ไม่รู้
เขาบอกมันจะได้รางวัลอะแต่ไม่รู้รางวัลคืออะไร
ได้รางวัลเหรอ Get your เนี่ยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
มีอะไรไหลออกมาน่ะอ้วกเหรอ
อะไรอะ กุญแจปะ
อ๋อเป็นคีย์การ์ด
อ๋อคีย์การ์ดสีทอง
นู่นไงแต่เราต้อง ใช่ป่ะใช่สีทองป่ะ
ใช่
เราอ้อมุดได้ไหมเฮ้ยมุดไม่ได้ว่ะ
ใช่ ถีบ
ไม่เหมือน
เฮ้ยแก
โอ้ยนู่นไงนู่นตรงนู้นมีสีทอง
โอเค
<coughs> น่าจะอันนี้แหละ โอเคเรา
ไม่แล้วเอาโดรนมาชนให้มันหมดกันไหมคิดว่า
รู ดการ์ดแล้วก็สั่งโดนชนเหรอเฮ้ยนี่เหรอ
อันนี้มันติดกำแพงไง
โอ้ติดกำแพงมาไม่ได้เหรอเจ้าโดน
ละ ทางนี้หมดยังมันมีแค่อันเดียวใช่ปะแล้วก็
โอเค โอ้โหเรียกปุ๊บมาปั๊บ
นี่มันติดอันนี้
อ๋อติดโอเคต้องเข้า
มันว้าวกว่าเหมือน เอฟ
โอเคเจ้าโดนจัดการอ้อมมา
อ้าวเอออ้าว
เอา
ชัวก็แตก
ชนกระจกแตกเลย
ชุดกระจกแตกเลย
ระวังกระจกบาดโอเคต้องระวัง
ก็มันเข้าไม่ได้อ่ะ
โอเคอีกครั้งหนึ่งเจ้าโดนจัดการซะ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ ชื้อ
พุ่ง
โป้งโอเค
โอเคแล้วอะไรมันเปิดล่ะ
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไง
ขอโอเคเอาไปงัดแน่เลย
ค้อน อะไรไม่รู้เมื่อกี้กระดาษเฮ้ยได้ค้อนเอ้ย
ตกใจหมดเลย
โอเคค้อนน่าจะต้องไปงัดอันนู้นแน่
เอ้า
ใช่
งัดเพื่อ
นั่นแหละ งัดไม้ไงเราจะได้ไปต่อได้ จะได้ไปสืบหาความจริง อ้าว
เฮ้ย
โอเค
โอเค
ง่าย
กิน
สวย
เหมือนปอกกล้วยกระโดดหนึ่งทีข้ามไม้
ตัว
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันโล่งจัง
เลือก
Space to jump โอเค
จำ
กระโดด แล้ว เอา อันนี้ล่ะ
ต้องหา แตด
คืออะไร
คืออะไร
อ๋อนี่โถเอ้ย
อะไรอ๋ออ๋อ
อะไรอะ
สีเหลืองมันอยู่ฝั่งนี้ไงกีตาร์
เออ
รูดบัตร
ใครเริ่มมาแล้วก็ต่อ
แล้วมีรถตูดไหม
อ๋อนี่เฮ้ย
เฮ้ย
มีอะไรยื่นลงมาเป็นที่นั่งเหรอ
เหมือนใช่ใช่โซฟา
โซฟา
เราต้องขึ้นใช่ไหม
โซฟา ใช่แหละ
ต้องขึ้นโอเค โอเค
แล้วไง
แล้ว เจ้าโซฟานี้
อันนี้เหมือนเออ
โอเคเฮ้ยโซฟาขยับแล้ว
ท
นี่ไง
เออ
ำไมเราไม่บินไปเลยอ่ะ
เราจะบินขี่โดรนไปเหรอ เฮ้ย
เออเสียงอะไร
เดี๋ยว
ขี่โดรน
เฮ้ยมัน
หูยดูข้างล่างโคตรลึก
แล้วมันมีรูปอันนี้รอยเท้าด้วย
รอยเท้าเหรอ รอยเท้า
รองเท้าใคร
เยอะมากน่ะตรงนั้นน่ะข้างหน้าน่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคตอนนี้เรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ทำไมพ่อไม่บินไปอ่ะบินเหมือนซูเปอร์
บินยังไงแล้วกีตาร์
เออโอ้โหไม่ใช่แหละ
แมนอ่ะ
โอเค
บินกับโดรนอ่ะ
เปิด
นั่งโดรนอ่ะ
เออเดี๋ยวมันอาจจะคำใบ้อะไรก็ได้นะ
นั่งโดน ไม่รู้อะกดไปแล้วดิ
หาแล้ว
อะไรอะไรอะไรนี่
อะไรมันแลบมาอ๋อมันเป็นแสงไฟอะ
นั่นมันต้องใช้รหัสอะ
What เอาเฮ้ยใครจำสีได้มั่งหรือเปล่า
จำไม่ได้
กีตาร์ จำได้
จำได้แค่ว่าตัวใหญ่ๆสีเขียว
เอ้ย ตัวนี้สีเขียว
สีเขียว
ใช่
แล้วมีสีเหลืองไหม
อันนี้สีเขียวอันนี้
เหมือนนกตัวนี้สีชมพู
น้องตัวนี้สีชมพู สีชมพู
สีชมพู
เอ้าก็ถึงแล้วจะเปลี่ยนทำไม
เอาเหรอเมื่อกี้สีชมพูแล้วเหรอ โอเค
อ๋อนี่มันสีส้ม
แป๊บ
กูจำไม่
นี่สี
นึงสิ
ได้อ่ะ
ขาวนี่สีส้มนี่สีเหลือง
ชมพูอันนี้อะไรอ่ะ
สีชมพู อันนี้อ่ะอันนี้ไอห้องนู้นไงสีแดง
โอเคแดง
เอาแดงอยู่แล้วแล้วกดทำไม หรือว่ามันส้มวะเมื่อกี้
ลองเปลี่ยนแล้วก็
โอเคเหมือนเราจะต้องกดรหัส ให้ผ่าน
ไม่ใช่
สีขาวเฮ้ยมีสีขาวด้วยเหรอ
นี่แหละแดงนี่แหละอันนี้ดูจากผู้หญิงผู้หญิงคิดว่า ไม่รู้ว่าอันนี้
เฮ้ยหาไปดูข้างหลังว่าน่าจะใช่
ไม่รู้ดิ อันนี้เราตัวไปแล้วดิ
ต้องทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะเดินกลับไปดู
อันนี้ล่ะอันนี้สีเหลือง นี่สี
แล้วเดินกลับดูไหม
เดินกลับไปดูเหรอ
ใช่
อันนี้ถูกแล้ว
เอาถูกแล้ว
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ย ยาวเลยทีเนี้ย โอเค แล้วตัวนั้นสีอะไรคิดว่า
ไม่รู้สิสีส้มไหม
สีส้มเหรอลองดูได้ อันนี้สีชมพูนะ
โอ้โหมีสีชมพูแล้ว เอา
โอเค อันนู้นสีส้มไม่ใช่อันนู้นใช่ใช่สีส้ม
โอเค อันนี้เหรอ เอออันนี้ผมก็คุ้นๆเหมือนกันว่าแมงกะพรุนน่ะมันเป็นสีส้ม
สรุปมันคือแมงกะพรุนหรือปลาหมึก
น่า แมงกะพรุนนะ
โอเคอันนี้คือตัวอะไร
อันนี้ถูกอันนี้ล่ะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกเหรอ
เราลองกลับไปดูในเกมไหม
โอเคเดี๋ยวเราลองกลับไปดูแล้วจะกลับยังไงกลับทางเดิมได้ไหม <coughs> โอเคเดี๋ยวเราลองตัวไหนนะที่เราไม่คุ้น ตัวผู้หญิงติดโบใช่ไหม
ติดโบ
แล้วก็ตัวนี้
ใช่ไหมใช่
โอเค
ถ่ายรูปเก็บไว้ไหม
แชะ
เราจะกลับ
เอากลับไม่ได้
โอเคกลับได้
ฮะรอก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่
เดี๋ยวตรงนั้นมันมีทางขึ้นดินู่นน่ะ
คนยังไม่ได้ขึ้น ทางนี้เหรอ ขึ้นได้หรือเปล่า
ลองดู
คืนนี้
อุ้ยไม่ได้อ๋อนี่ไงอ๋อนี่มารับแทนอ๋อมันจะวน
โอ้เอา
เอาคืนไม่ทัน
ขึ้นไม่ทันอ่ะ
นี่ต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่า
What the fuck
โอเค
ฮะ
รอ
ให้เราปีน
ชึบ
ถูกต้อง
โอเคแล้วก็กระโดด
กระโดดได้ไหม
เฮ้ยกระโดดไม่ได้อ่ะ
โอ้ผิดด้านแล้วบอก
โอ้
หรือว่าเราต้องอาศัยจังหวะที่ ไอ้นั้นมันมาแล้วเราก็ปึ๊บไปเลย
อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้ ใช่
โอเคลองดูนะ อย่าพลาดนะ
อย่าพลาดนะ
ถ้าพลาดไป
ถ้าพลาดตกล่องไปเลย
สู่ความเวิ้งว้างเลย
เอาเลยเดินอย่างเดียวเออ
โอเคถูกได้อยู่
สวย
ถ้าตกไปตายเริ่มไหมอะ
โอ้โห
โอ้โห
ไกลอะ
แน่นอนลึกขนาดนี้
จริง
เอา
กดอีกที ไปครับไปดูนะต้องหาให้ครบ
ม
ตัวผูกีโบนะแล้วก็ตัวที่มันเล็กๆใช่ไหม
เตี้ยแล้วก็โบ
โอเคเตี้ยโบ เตี้ยโบ
เตี้ยตดมีไหมเตี้ยตด
เตี้ยโบเตี้ยโบ
เอา
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมมันมีรอย
เนี่ยรอยเท้า
อะไร
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาจริงเหมือนรอยเท้านกเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่ไอ้นกอีก่อยน่ะ
นี่แหละมันคือรอยเท้าตัวนี้แน่นอน
ไปเลย
อย่าบอกว่านกมันปีนขึ้นมาได้มันของ
มันมี อาไก่หรือเปล่าอาไก่อะ
มันคือโบแล้วก็เตี้ยนะจำไว้โบกับเตี้ย
อาไก่หรือเปล่า
ฮะอะไรนะ
อาไก่อะ
อาไก่
โนอาไก่อะ
นกอาไก่คืออะไรนกก็นกไก่ก็ไก่สินกอาไก่
ตัวเตี้ย
นี่ไงอ๋อนี่สีม่วง สีขาว
เดี๋ยวก็ไปดูอันนี้ถูกแล้วใช่ไหมอันนี้ก็ถูกแล้ว
ถูก
เฮ้ย
ม่วงกับขาว
แต่อันนี้สีเหลืองอันนี้สี
ม่วงขาว
ไหนสีเหลืองนี่เขาเรียกสีเขียว
เหลือง อันนี้สีเขียวนี่อันนี้สีขาว
ขาวกับม่วงโอเค
ขาวม่วงขาวม่วง
ขาวม่วงขาวม่วง
กับแดงมีแดงกับม่วงนะ
ไป โอเคอย่าพูดให้เยอะ
กีตาร์อย่าทำให้ขาวม่วงขาวม่วง
อย่าพูดเยอะมันงงไปหมดแล้วตอนนี้กีตาร์
ขาวม่วงขาวม่วง
ไป
นี่ไป เผื่อเบลอ
โอเค
ลุ่งอะ
ขาวม่วงเอ้าขึ้นไม่ได้
แล้วฉันต้องไปขึ้นทางไหนล่ะ
ต้องฝั่งซ้ายไง
เอา
ฝั่งซ้ายไหนอะ
นู่นเลย
อีกแล้ว
เฮ้ยมันขยับไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ กดกลับมาใหม่ดิย้อนหลังอะ
ฉันเรียกโดนละไม่รู้
<laughs>
อุ้ยฉันกลับไม่ได้โอเคได้แล้ว
โดนอ่ะ
อ๋อนี่มันจะก้มต่ำให้เรา
ทำไมไม่มีโดนนะ
เออ
โอ้ยทะลุมาเลย
โหสรุปแบบมาเลย
โอเคครับ
โอเค
ซื้อป้ามา
ม่วง
รถไฟ
ม่วงกับขาวนะ
ม่วงขาวขาวม่วงดิ
ขาวม่วงอะตัวผู้หญิงคือ
ขาว
สีขาวส่วนตัวผู้เอาตัวเล็กตัวเตี้ยคือสีม่วง
เตี้ย เตี้ย
โอ้ยถ้าชนตรงนี้เข้ามาอ้าว
อ่ะ
เอา
พูดไม่ทันขาดคำ
กำลังบอกเลยถ้าชนตรงนี้
ตกแน่
ตกก็ดิ
แล้วตกจริงอะไร
เฮ้ย
ไก่
จริงเฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันเสียงเหรียญแบบกำลังจะตกแล้วมันแบบ
เสียงเหรียญตก เหมือนเสียงเหรียญที่มันหมุนอะ
เริ่มไก่ไหม
เริ่มไก่เริ่มใหม่
ดูก่อน
จริงเหรอโอ้เริ่มไม่ไกลเริ่มไม่ไกล
อ๋อนี่โอเคเฮ้ยได้ตรงนี้เลยโอเคง่ายเลยอันนี้แดงถูกแล้ว
โอ้โอ้
อันนี้
นี่สีขาว
ขาว
แป๊บนึง ถูกหรือยังโอเคสีขาวอันนี้สีเขียว
เฮ้ย อันนี้เขียว
ไป
เอาไป
เขียวหน่อย เขียวหน่อย
เอาให้กดหลายครั้งเลย
โอเคอันนี้
ตัวเขียว
อันนี้ชมพู
สีชมพู โอเคอันนี้สีอะไรนะสีม่วง
อันนี้ม่วงม่วง
และอันสุดท้ายก็
ส้ม
สีส้ม ฮึบ กดไป ทำไมปุ่มมันกดยากจัง
สีอันนี้สีอะไรอ่ะ
จริง มันค่อยๆกดทีๆอ่ะ
แล้วอันนี้สีอะไรอ่ะ
อ่ะใช่ไหมเอาไม่ใช่
ผิดอัน
อ่ะลองอันนี้ดูก่อนไหมเพราะมันไม่มีสีอื่นแล้ว
นี่ทำไมรหัสไม่ถูกอ่ะ
อันนี้สีอะไรอ่ะ
ลองดูสีไม่ลองดูอันนี้เราอาจจะลองสีน้ำเงินดูก่อน อันเนี้ยสีส้ม
อันนี้สีส้ม
สีส้มเออถูกแล้วอันเนี้ยสีน้ำเงินอันเนี้ยสีน้ำเงินลองดู
อันนี้สีน้ำเงินเหรอ เอ้าไม่รู้ถูกเฉยอ้าวประตูเปิด
โอเคถูก ได้
คีย์การ์ด
การ์ดทอง
การ์ดทองมีกระดาษมา
แล้วมี
I อะไรอะอันบนอะ
อ่านไม่ออกเหมือนกัน
I alone I want to pay คืออะไรต้องการอะไร bird เมื่อกี้แวบๆเฮ้ย
Everyone เฮ้ย
เฮ้ย เจ๊เอเจ๊เอ
แล้ว
เอ้า เฮ้ยน้องมันมาได้ด้วยเหรอ
ไม่ แล้วมันมาได้ไง
นกมันมาทำไมอะ อุ้ย
มาทำไมนะนวลน้องนาง
เฮ้ยเฮ้ย อย่าเดี๋ยวตกใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยไปฟาไปตัวนี้ดิไอ้เจ้าโดนอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เอาโดรนไปกดอันนี้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
อย่า
เฮ้ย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 
เฮ้ ย ออกไปออกไปหนาออกไปหนา
เฮ้ยเรียกโดนมาทำอะไรไอ้ตัวนั้นนี่
ไม่รู้ ว้าย เฮ้ยมันมา
ทำไมไม่เรียกโดนมีจากไอ้ตัวนั้น
โอ้ ย
อุ้ยน้องมาน้องมาวิ่ง
น่ะ พ่อทำไมพ่อไม่จับไอ้ตัวนั้นน่ะ
โดนมันจะจัดการเอาติดติดอ้าย
เด็ด
ทำไมพ่อไม่เรียกโดนมาจากไอ้ตัวนี้
โดนมันจัดการนกไม่ได้
มันไม่ได้
ก็ ฟันไง
ไม่ได
มันฟันไม่ได้มัน้เป็นโดรนกีตาร์
กีตาร์ไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรนะแล้วไม่ให้
ดูนะ
คุณเข้าใจรู้จักโดรนไหมเนี่ย
ฟัน
ดูนะเก ดูนะ
โอเค
แทงแบบ
เรียกโดนมาไหม
เอาใหม่
เฮ้ยเรียกโดนดิโดนมา
ไม่นี่โดนมาแล้วโอเคเรารีบกด กดไม่ได้เหรอ
ได้
ยังมันยังไม่ขึ้น
สวัสดีครับ
เจ้านก โอเค
สวัสดีคร
สวัสัดีฮะ
บ
สวัสดี
โอ้ยใกล้มาก เดี๋ยวคราวนี้จะไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้วแล้ว
สวัสดีค่ะ
ทำไมมันช้าจังอ่ะ
มันยังไม่ขึ้นแดงเลยอะ
บอกก็กดซ้ำอีกรอบดิ
ยังมันต้องโอเค ขึ้นแล้วเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นครับ
โอ๊ยทำไมมันใกล้จังรอบนี้
ใจเย็นนะเจ้านกไปก่อนแล้ว
ไปก่อน
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
วิ่ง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  เร็ว เร็วสิ
อ้าว
เฮ้ยมีปุ่ม
โอ้
อ้าย
อยากจะไปกดปุ่มโอ้ย
มันเขียนว่าฉุกเฉินให้กดปุ่ม
ไม่หนี เขาไม่ได้กูเราก็ต้องไม่หนีกดก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
เฮ้ยอาแล้วอะ เราจะไม่รอดเหรอเนี่ย
หรือ R แปลว่าอะไรอ่ะ
อาฮะ
RAP ป่ะ
อาฮะ
โดน
R 5 R 5
อ่ะ อ่ะฮะอ่ะฮะ
โอเคไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่
ปุจุงเคปุจุงเคปุจุงเคปุจุง
โอ้โห
รอมันมา
เอ้าทำไมครั้งนี้นกไม่มาแฮะ
มาอยู่ไม่ใช่ไม่มาเจ้าโดนมารอเลย
อ๋อมาอยู่
สวัสดี
โดน standby ไว้
สวัสดีฮ
ดู
สวัส
ะ
มันมองโอ้โห
ดีฮะพี่
เหมือนมันมองจะกินเราเลยอ่ะ
จ้องตาเขม็งเลย
ทำไมมันไม่ จิกจิกแล้วกินเลยอ่ะ
อย่ามานะ
นี่แหละอย่าพูดอย่างนั้นสิกีตาร์เห็นไหมมันกำลังสงสัยอยู่ว่าเราเป็นใคร ดูจากหน้าตาของมันแล้วไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้ว
ว้าว
วิ่งอยู่
ไป
วิ่งอยู่
ไปไม่ต้องกดไม่ต้องกดจะกดอีกทำไมล่ะเอ้า
นี่ไง ตกไปเลย
โอ้อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เนี่ยมันเขียนอยู่ emergency stop เฮ้ยเสียงมันตกไปน่าจะลึกอยู่นะ
ฮะ คนอยากตกไปตามเขาไหม
ไม่เอาอะผมตกไปแล้วรอบนึง
นี่ไง
อ๋อมันหายไปแล้วอ๋อแสดงว่ามันมีชีวิตจริงเหรอ
มันหาย
เออมันไม่ใช่แค่หุ่นแล้วนะ
โอ้ my god
กีตาร์ก็บอกแล้วมันมีชีวิตจริง
เมื่อกี้เรา ได้การ์ดมา การ์ดสีม่วงไม่ใช่เหรอ
นี่บอก
อ๋อนี่การ์ดสีส้ม
ดิ แหว
โอเค
หู
อ้าวประตูเปิดอันนี้คือห้องของครูใหญ่หรือเปล่า
แบบคุยกับผู้ปกครองอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีเก้าอี้อยู่ตัวเดียวแบบเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรส้มๆข้างใต้
อ่ะ แล้ว
ทำไมเราไม่ก้มไปเฉีย
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นอ้าว
โดนมาผมหน่อย
โดน
ลงมาแล้วโดน
โดน
สักครู่
ไปหาโดนนี่
โดนแบตหมดหรือเปล่าโอเคเสกโดนมาแล้วเจ้าโดน
เคยมาแล้ว รวดเร็วทันใจจริงๆเลย
พุ่งชนให้ฉันหน่อย
โชว์
นี่แหละ
เมื่อไหร่มีไว้พุ่งชนเฮ
พู
พุ่งไป
้ย
ปึ้ง
แปะ
โอ้
โอเค เรียบร้อย เฮ้ยอันนี้มีอันนึงเหรอ ทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นน่ะ
ง่วงนอนแล้วอะ
อ๋อเฮ้ย
อ๋อ
เอา
เฮ้ย
มันมีทางลับเห็นไหม
กระโดดดิ
เดี๋ยวก่อนมันเดินไม่ได้เฮ้ยกล่องตกเลยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ทำไมมันมืดจัง
ขอหลบก่อนกลัวเผื่อมีอะไรโผล่ออกมา
เออ
ค่อยๆแง้มดูแล้วกันนะเห็นแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะ
จะเอ๋ ไม่มีอะไร
ลองลงไปตามสิ
ไม่มีดิ
หู เอ๊ะ
จะโรย
เดี๋ยวทำไมมันมืดจังเลย
เอ้า
โอ
เหมือนลิฟต์
้
โอเคเราอาจจะต้องลงลิฟต์
สี ลิปสติกหรือเปล่า
ลิปสติกเอาไว้ทาปากไม่ใช่
เอาทาปากไม่ใช่
โอเคไป ได้หรือยังโอเค ฮึบโอเคครับ
ทำไมสนุกจังตอนเนี้ย
แล้วก็กด
โดนลาก่อนนะ
โดนไปด้วยกันดิ
เออจะต้องไปด้วยกันอยู่แล้วแหละ
เออเราจะต้องใช้โดรนอีก มาลงมาเจ้าโดน เฮ้ยไม่ลงมาด้วยกันเลย เพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยลงมาคนเดียวเลย
เดี๋ยวเรียกมันก็มา
อุ้ยมืดมากลองหาขึ้นไปข้างบนดิ
ลึกอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ลิพัง
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไร
เสียง
เสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดง
สัญญาณเตือน เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เขียวเขียวต้นไม้
ระวังนะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเว้ย
โอ้ย
ไอตัวสีเขียวนี่นะ
โอ้ ย ไอตัวเขียวมันมาทำอะไรอ่ะเอ้า
โอ้
ตก ดึงแล้วตก
ตกไปเลย
เออดึงแล้วตกเลย
โอ้ยน่าจะลิฟพัง
พุ่ง
จะตกลงไปชั้นล่างเลยอ่ะ
เราจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ยเราเจ็บไหมเนี่ย
น่าจะตุยไปแล้วล่ะ
เจ็บสิ ตัวแย่จี้บอกบ้องเลยมั้ง
โอเคยังไม่ตื่นขึ้นมา
เฮ้ยโอ้จบแล้ว
เอ้าจบแล้ว
แปลว่าสุดท้ายเราก็ไม่รอดอยู่ดีแล้วก็โดน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน <coughs> มันมีต่อภาค2โอเคทุกคน
โอ้ย
อ๋อ
ใครอยาก
ใคร ชอบคลิปนี้ฝาก
ใจเย็นใครอยากให้เราเล่น ภาค2ต่อก็คอมเมนต์ไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอ่ะบอกหน่อย
ครับผม
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อ ลูก พี่
เอาคนนี้เข้าปาก
เล่นเกม
โอเคไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย